ดีเพราะว่าคุณรับไปไหนมาไหนสบายจ้ะ ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องมีปัญหาตำรวจบ้างอะไรบ้าง
มันก็เป็นข้อดีของเด็กด้วยนะ เวลาจะไปไหนมาไหนมันก็ปลอดภัย ไม่ต้องโดนตอดเล็กตอดน้อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการพิเศษเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้ายกเครื่องมาตรการแรงงานเข้าสู่ความเป็นสากลโลกนะครับเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมได้เห็นไปแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นของผู้ประกอบการรวมถึงแรงงานต่างด้าวที่เขาพูดและสะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ในปัจจุบันของการใช้แรงงานต่างด้าวที่ถือว่าเป็นสากลของประเทศไทยและอยู่ในมุมมองที่ทำให้เกิดความมั่นใจกับทั่วโลกนั้นเป็นอย่างไรในสถานการณ์ปัจจุบันแต่ว่าวันนี้ที่เดินหน้าประเทศไทยมาถึงที่บริเวณแห่งนี้ซึ่งเป็นผู้ผลิตอาหารทะเลชื่อดังแห่งหนึ่งที่มหาชัย ที่นี่น่าสนใจครับณรงค์ซีฟู้ดถือว่าเป็นผู้ผลิตรายหนึ่งอันดับต้นๆของประเทศไทยเหมือนกันซึ่งเราจะได้พูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้อง3ท่านด้วยกันนะครับโรงงานแห่งนี้ตั้งอยู่ที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครและเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกที่ศูนย์ One Stop Service นั้นได้เปิดให้บริการไปแล้ว เป็นหนึ่งในกลไกสำคัญของนโยบายที่ต้องการอยากจะแก้ไขปัญหา แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเข้าสู่ความถูกต้องทางกฎหมายต้องการอยากจะแก้ไขกระบวนการขั้นตอนทั้งลดทั้งทอนทั้งสามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับผู้ประกอบการเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ปัจจุบันและหลังจากนี้ไปเมื่อเกิดตรงนี้ขึ้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เราสามารถบอกต่อชาวโลกได้บอกต่อผู้ประกอบการทั้งโลกได้ว่าสิ่งที่ประเทศไทยทำมานั้น มาแล้วถึงจุดหนึ่งและจะเดินก้าวต่อไปอย่างไรเพราะในที่สุดเราคาดหวังว่าประเทศไทยก็จะได้รับการยอมรับมากขึ้นทั่วโลกในสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีความเปิดกว้างกันขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับและผมเชื่อว่าในที่สุดวันนี้หลายท่านก็อยากจะพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจและสำคัญซึ่งวันนี้ผมเชิญ3ท่านซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่ อยู่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญตรงนี้เองนะครับโดยท่านแรกก็คือร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภัตผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ
ส่วนท่านถัดไปนะครับท่านเองก็คือคุณรุ่งอรุณบุญรอดผู้บริหารบริษัทณรงค์ซีฟู้ดจำกัดนั่นเองครับสวัสดีครับ และอีกท่านหนึ่งสำคัญทีเดียวนะครับในการที่จะร่วมมือร่วมใจแก้ไขปัญหาทั้งหมดและสื่อออกไปที่ต่างประเทศให้คนได้เข้าใจมากขึ้นถึงบทบาทของประเทศไทยนับจากนี้ไปในแง่แรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายและเป็นมาตรฐานสากลซึ่งท่านผู้นี้ก็คือคุณปานจิตพิศวงรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ท่านผู้ว่าครับวันนี้เราเข้ามาอยู่ในสายพานการผลิตของณรงค์ซีฟู้ด สิ่งที่ท่านสัมผัสได้ด้วยสายตาขนาดนี้มั่นใจไหมครับว่าเราได้ทำมาตลอดเวลาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการจัดการระบบของแรงงานต่างด้าวในสมุทรสาคร
ครับก็ได้มีการดำเนินการในมาตรการต่างๆเพื่อดูแลแรงงานต่างด้าวอย่างเป็นระบบก็มีความพยายามดำเนินการกันตลอดมาอยู่แล้ว
ครับเพราะฉะนั้นจากนโยบายที่ต้องการทำให้สมุทรสาครโมเดลเกิดขึ้น
ครับ
คืออะไรครับ
คือทำอย่างไรที่จะให้แรงงานได้รับการคุ้มครอง นะครับทำอย่างไรที่จะให้แรงงานนั้นได้ทำงานได้เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับไม่ถูกเอาเปรียบต้องขจัดในเรื่องของการเอาเปรียบการใช้แรงงานบังคับเรื่องค้ามนุษย์เรื่องแรงงานเด็กให้หมดไป นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามระเบียบกฎหมายและเป็นไปตามมาตรฐานสากลด้วยนะครับ
กลไกสำคัญของสมุทรสาครโมเดลคืออะไรบ้าง
คือสมุทรสาครเราก็วางไว้ใน3ระยะในการดำเนินการจากนโยบายที่ทางคสช.และคณะกรรมการนโยบายได้กำหนดไว้เนี่ยนะครับในระยะที่1ที่เราดำเนินการมาแล้วเนี่ยนะครับก็คือการเอ็กซเรย์พื้นที่นั่นหมายความว่าให้สถานประกอบการได้ช่วยรายงานหน่อยว่าท่านมีแรงงานอยู่ในมือเท่าไหร่นะครับทั้งจดทะเบียนและไม่จดทะเบียน2ในพื้นที่ชุมชนนะครับหอพักบ้านเช่าเราให้ฝ่ายท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายท้องถิ่นไปช่วยกันสำรวจตรวจสอบว่ามีบ้านเช่าหอพักเท่าไหร่แล้วให้แรงงานต่างด้าวเช่าหรือไม่อย่างไรซึ่งข้อมูลที่ได้มาเราก็จะนำไปสู่ในระยะที่2ระยะ2คือการจดทะเบียนแรงงาน
ครับ
นะครับก็คือต้องนำมาขึ้นทะเบียนทั้งหมดนะครับตรงนี้เราก็จะมีศูนย์เรียก One Stop Service แล้วก็ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จซึ่งเราได้ดำเนินการอยู่ตั้งแต่เมื่อวานคือวันที่30 มิถุนายนจนถึงวันที่30
ใช่ครับ
กรกฎาคมนะครับเมื่อขึ้นทะเบียนเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะครับได้รับการอนุญาตทำงานชั่วคราวตามระยะเวลาที่ประกาศคสช.ฉบับที่70ได้กำหนดไว้เนี่ย นะครับเราจะนำไปสู่เรื่องของการจัดระเบียบ เรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นมิติเรื่องความสงบเรียบร้อยเรื่องความมั่นคงเรื่องการสาธารณสุขการดูแลแรงงานต่างด้าวนะครับสภาพการทำงานต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับการที่จะไป ใช้แรงงานบังคับการค้ามนุษย์แรงงานเด็กต่างๆก็จะต้องหมดไปนะครับสิ่งเหล่านี้นี่คือทำทุกอย่างให้ถูกต้องทั้งหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่สมุทรสาครเราได้เตรียมการไว้นะครับและย้อนกลับมาเรื่อง One Stop Service
ครับ
สิ่งที่เป็นนโยบายสำคัญคือทำอย่างไรที่จะมีมาตรการจูงใจให้ ผู้ประกอบการแล้วก็แรงงานนะครับมาขึ้นทะเบียนให้มากที่สุดทั้งหมดที่มีอยู่ก็คือ ศูนย์นี้จะบริการเบ็ดเสร็จทั้งในเรื่องของการบันทึกข้อมูลทะเบียนบุคคลประวัติบุคคลนะครับการตรวจสุขภาพการซื้อบัตรประกันสุขภาพการได้ใบอนุญาตแรงงานณที่เดียวแล้วก็เราลดขั้นตอนการดำเนินงานจากเดิมมีตั้งหลายขั้นตอนลดไป 6-7 ขั้นตอนนะครับสรุปสุดท้ายเนี่ย1ชั่วของเดิมเนี่ย2 ชั่วโมงเศษจะเหลือแค่30 นาทีนะครับค่าใช้จ่ายก็ลดซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขทางกระทรวงแรงงานต่างๆก็ลดค่าใช้จ่ายณตอนนี้ก็คือทำอย่างไรที่ศูนย์บริการตรงนี้จะต้องดำเนินการด้วยความรวดเร็วนะครับลดขั้นตอนประหยัดและที่สำคัญคือโปร่งใสครับ
โปร่งใสด้วยนะครับผมถามไปที่ทางผู้บริหารของโรงงานก่อนนะครับว่า
จ้ะ
พอได้ยินคำว่าสมุทรสาครโมเดลกลไกที่ท่านผู้ว่าพูดให้เราฟังเมื่อสักครู่เนี่ย
จ้ะ
เคยทำมาก่อนหน้านี้ด้วยหรือเปล่า
ในก่อนหน้านี้ก็คือมีเคยทำแต่ในสำหรับปีนี้ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะก็ถือว่าเป็นช่องทางที่ดีสำหรับผู้ประกอบการที่กำลังขาดแรงงานนะคะเนื่องจากว่าในพื้นที่ของสมุทรสาครเราเองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีสถานประกอบการกว่า 8,000 แห่งที่ใช้แรงงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นกลไกที่มาเปิดขึ้นในตรงนี้ก็เหมือนถึงว่าเปิดช่องทางให้แรงงานของเรานั้นเข้าสู่ระบบที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นทางเลือกของผู้ประกอบการเองก็สามารถที่จะขยายการผลิตหรือจะเพิ่มกำลังการผลิตได้ด้วยค่ะ
ครับคือในสมุทรสาครจริงๆแล้วเนี่ยแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยเยอะที่สุด
ใช่ค่ะ
รองลงมาก็จะเป็น
กัมพูชาค่ะแล้วก็ลาวค่ะ
กัมพูชาแล้วก็สปป.ลาว
ค่ะ
นี่เพื่อนบ้านเราทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งเป็นสามสัญชาติที่อยู่ในโครงการของ MOU อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อการมีโครงการอย่างนี้เราคาดหวังว่า ผู้ซื้อปลายทางหรือในภาพรวมต่างประเทศเนี่ยจะเข้าใจว่าเราได้ดำเนินการอย่างเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าขบวนการนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะเอาบุคคลหรือแรงงานต่างด้าวที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาข้างบนเพื่อที่เราจะดูแลในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของสวัสดิการต่างๆเราก็สามารถที่จะให้พวกเขาได้เข้าถึงโดยสื่อต่างๆอย่างเช่นสื่อในวันนี้ที่ทำให้เราเองหรือทางภาครัฐเองนั้นได้มีโอกาสที่จะแสดงในเจตนารมณ์โดยจัดสมุทรสาครโมเดลขึ้นมาเนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งเหมือนกันที่ต่างด้าวเองจะตื่นตัวและขึ้นเข้ามาสู่ระบบได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับท่านรองอธิบดีครับผมว่าเรื่องราวที่น่าสนใจที่ภาครัฐกำลังทำอยู่ทางการกำลังทำอยู่เอกชนสะท้อนให้เห็นว่านี่
ค่ะ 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 ค่ะ
คือเคยทำมาแต่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพตามกระบวนการขั้นตอนมากขึ้นสิ่งนี้เราจะบอกกับต่างประเทศเขายังไง
ค่ะ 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 ค่ะก็สิ่งนี้นะคะจะเห็นได้ว่าประเด็นที่เราถูกกล่าวหาตลอดเวลาที่ผ่านมาในเรื่องแรงงานก็คือบังคับใช้กฎหมายน้อย
ใช่
นะคะคุ้มครองแรงงานไม่พอ
ถูก
มีการเอาเปรียบแรงงานมีการค้ามนุษย์นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือเมื่อเราได้มีกระบวนการในการจัดการที่เข้มแข็งขึ้นเนี่ยค่ะการต่อสู้ในเชิงข้อมูลข่าวสารเนี่ยถือเป็นหัวใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราได้ทำในสิ่งที่ถือว่าผนึกกำลังเต็มที่ขนาดนี้เนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลภาพลักษณ์ของสินค้าไทย
อืม อืม
นะคะการสร้างเครือข่ายระหว่างภาคธุรกิจนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยในเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีตัวแทนของ Costco เดินทางมาประเทศไทยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ทำเนี่ยตัว Costco เองได้รู้นะคะถึงมาตรฐานเพราะว่าปกติการเข้าสู่กระบวนการขายในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะมีมาตรฐานของแต่ละห้างซึ่งเป็นมาตรฐานสูงนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยบางส่วนที่อาจจะไม่ได้ไปสหรัฐแต่ยังมีแรงงานที่ผิดกฎหมายอยู่เนี่ยกระบวนการจัดการวันนี้เนี่ยประเทศไทยไม่ได้เลือกแค่ตลาดแล้วประเทศไทยกำลังจะทำตัวเองให้คลีนจากการค้ามนุษย์จากการใช้แรงงานเด็กแรงงานบังคับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดยืนตัวนี้ค่ะเราจะส่งผ่านไปยังผู้ค้านะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเรามีสำนักงานการค้าในต่างประเทศทั่วโลกอันนั้นล่ะค่ะจะเป็นหน่วยงานของเราที่จะสื่อสารออกไปเป็นเสียงเดียวกันว่าสิ่งที่เราได้ทำเนี่ยในรายละเอียดเนี่ยมีความชัดเจน
ใช่ครับ ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ในตลอดห่วงโซ่การผลิต
อืม
supply chain เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะถูกวางว่าเราสามารถที่จะยอมรับการตรวจสอบแบบไม่มีข้อ จำกัดนะคะอันนี้ก็คือความเชื่อมั่นกับภาพลักษณ์ของสินค้าไทย
อืม ครับถ้าลองพูดถึงเรื่องของห่วงโซ่ในการผลิตอันนี้น่าสนใจนะฮะผมย้อนกลับไปที่ผู้บริหารโรงงานนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยกุ้งถูกจับในทะเล
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของชาวประมง
ค่ะ
จับเสร็จปั๊บมาขึ้นท่าบ้านเราก็เป็นหน้าที่เรือประมงมาส่งที่ท่า
ค่ะ ค่ะ
เราซื้อวัตถุดิบเข้ามาอันนี้ก็อยู่ในส่วนโรงงาน
ค่ะ
เราเอากุ้งมาผลิตเราก็ต้องใช้แรงงานซึ่งก็มีทั้งต่างด้าวและในไทยอันนี้ก็อยู่ในความรับผิดชอบของเราผลิตเสร็จบรรจุภัณฑ์ส่งไปขายต่างประเทศเขาก็ตรวจสอบคุณภาพของเราคำถามผมคือเมื่อมันเป็นห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะแก้กันยังไงถ้าสมมติในการทะเลน่านน้ำสากลปัญหาบางอย่างที่ต่างประเทศกำลังบอกเราอยู่ว่าไม่ถูกไม่ต้องเนี่ยแต่มันอยู่นอกเหนือจากอาณาเขตของเรา
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เราจะแก้กันยังไงครับ
สำหรับนโยบายในส่วนของบริษัทของเราเองเนี่ยนอกจากที่เราจะดูแลในเรื่องของสวัสดิการในลูกจ้างของเราในพันกว่าคนของที่นี่แล้วเนี่ยนะคะเราเองก็จะมีนโยบายเรื่องของการไปตรวจสอบ supply chain ที่เราเลือกใช้อยู่ณปัจจุบันว่าในกระบวนการที่การดำเนินการวัตถุดิบทั้งหมดนั้นเขาได้มีดูแลเพราะว่าเราก็จะดูมีมาตรฐานตัวเดียวกันที่เราจะส่งให้กับลงลูกเป็นผู้ที่จะดูแลในเรื่องสวัสดิการต่างๆตามมาตรฐานแรงงานของเราด้วยค่ะ
อืม ครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำใช่ไหมฮะครับกลับมาที่ท่านผู้ว่าราชการที่หนึ่งครับเราจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่เขาพูดถึงอยู่เสมอคือกระบวนการขั้นตอนระยะเวลา
ค่ะ
ครับ
ในการที่จะทำให้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยกลับมาถูกต้องตามกฎหมายเร็วขึ้น
ครับ
อันนี้เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
ก็ผมคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่พอสมควรนะครับเพราะว่าประเด็นหลักก็คือว่าทางคณะกรรมการนโยบายเรื่องแรงงานรวมทั้งอนุกรรมการประสานงานเรื่องการบริหารจัดการปัญหาเนี่ย
ครับ
ก็เห็นความสำคัญเรื่องนี้ว่าจะต้องทำอย่างไรที่จะให้แรงงานนั้นมาจดทะเบียนให้หมด
อืม
ทุกอย่างมันจะต้องขึ้นมาแล้วก็ทุกอย่างจะต้องมีการดำเนินการด้วยความถูกต้องและสิ่งที่สำคัญคือการบังคับใช้กฎหมายต่างๆมันก็สามารถที่จะบังคับใช้ได้
ฮะ
ในทางที่จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้ประกอบการต่อทั้งแรงงานและต่อภาครัฐในการที่จะดูแลคุ้มครองเขา
ฮะ
นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยแล้วก็มันก็จะลดไอ้เรื่องของต่างๆที่มันจะมีปัญหาที่เคยมีปัญหามาเนี่ยมันก็จะหายไปหมด
ฮะ
แน่นอนครับก็คือสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นห่วงโซ่กระบวนการเรือประมงเองซึ่งเป็นเรือประมงของจังหวัดสมุทรสาครคุณก็ต้องดำเนินการให้ถูกต้อง
อืม
ต้นทางมาที่ปลายทางมาส่งท่ามาถึงตัวลงที่เขาเรียกว่ามาแปรรูปก่อนที่จะนำส่งเข้าการกระบวนการผลิตคุณก็ต้องทำให้ถูกต้อง
ครับ
ไม่เช่นนั้นแล้วคุณก็อาจจะไม่ถูกเลือก
อืม
ใช้บริการจากผู้ประกอบการที่จะเป็นโรงงานผลิตแปรรูปเหล่านี้
ครับในขณะเดียวกันเรายอมรับนะครับว่าการที่จะได้แรงงานต่างด้าวสักคนคนหนึ่งเนี่ยที่เขามีความรู้สึกเขาอยากจะถูกกฎหมายเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วเข้ามาทำแล้วก็ผลักดันให้ธุรกิจเอกชนไทยก้าวหน้า ที่ผ่านมามันมีต้นทุนแฝงเยอะ
ครับ
ที่ผ่านมามันมีขั้นตอน1 2 3 4 เยอะอย่างเช่นตัวบุคคลอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
นี่เป็นปัญหาหนึ่งที่หนักอกของภาคธุรกิจ
ครับ
เราจะดำเนินการจุดนี้เข้มข้นยังไง
จุดนี้เข้มข้นก็หมายความว่าหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกแล้วนะครับความรวดเร็ว
ความรวดเร็ว
เราลดขั้นตอนจาก2ชั่วโมง40นาทีต่อคนเนี่ยในการทำทั้ง3เรื่องเนี่ยนะครับทั้งเรื่องของเข้าเมืองทั้งเรื่องของ ความถูกต้องของเรื่องทะเบียนนะครับ2เรื่องตรวจโรค3เรื่องของขอใบอนุญาตทำงาน2ชั่วโมง40นาทีต่อคนเราลดเหลือแค่ไม่เกิน30นาที นะครับและศูนย์บริการเบ็ดเสร็จเนี่ยคือจะบริการอยู่จุดเดียวทั้งหมดนะครับตรงนี้เป็นหัวใจแล้วก็ที่สำคัญคือมาแล้วเนี่ย ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับเมื่อ เรื่องของการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายเราต้องขอบคุณกระทรวงแรงงานกระทรวงสาธารณสุขได้ลดค่าใช้จ่ายบางส่วนลงอะไรที่มันไม่จำเป็นก็ตัดออกเพื่อเป็นมาตรการจูงใจให้เขานะครับส่วนสุดท้ายคือเรื่องความโปร่งใสเรื่องนายหน้าจะไม่มีเรื่องการคิดค่าบริการอะไรต่างๆก็จะไม่มีแบบฟอร์มที่นำเสนอก็จะง่ายๆไม่ยากนะครับไม่ยุ่งยากเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปใช้นายหน้าต่างๆค่าบริการก็จะถูกลงมาก
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้นี่คือเป้าหมายในการทำงานทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อ ให้การหาแรงงานมามันเกิดความง่ายเกิดความสะดวกกับ
ครับ
ผู้ประกอบการและตัวแรงงานเองด้วยตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญ
ครับ
นะครับ
คอสโก้เป็นผู้ซื้อรายใหญ่เขาจะเดินทางเข้ามาเร็วๆนี้ถ้าเราฟังแล้วก็เห็นมาตรการเข้มข้นอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในฐานะที่ท่านดูแลเนี่ยท่านมั่นใจไหมฮะ
ค่ะ คือตอนนี้ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ซื้อรายใหญ่เนี่ยมีความมั่นใจในสินค้าไทยอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามาตรฐานที่ไทยทำเนี่ยยังไปอัพขึ้นเป็นมาตรฐานที่เขายอมรับอีกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยจุดเล็กๆที่มันยังคงมีอยู่เป็นปัญหาที่อยู่ในประเทศนี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยพยายามผลักดันให้มีการแก้ไขทุกจุดนะคะสิ่งที่เรากำลังเผชิญในวันนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาของเราที่จะอยู่แบบเดิมๆเนี่ยคงไม่เหลือเวลาเช่นนั้นอีกแล้ว
อืม อืม ใช่ ใช่ครับ
นั่นคือทุกคนกำลังตื่นตัวว่าเราต้องร่วมมือกันนะคะในภาคอุตสาหกรรมนี้ก็คือว่าเขาก็จะสร้างเงื่อนไขในการรับซื้อมากขึ้นว่าถ้าคุณไม่ใช่ปลาหรือ ประมงที่ทำถูกต้องในกติกาสากลแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่รับซื้อเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะสื่อสารให้กับผู้ซื้อรายใหญ่ได้รับทราบว่าความตั้งใจในการขจัดปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์การใช้แรงงานเด็กแรงงานบังคับเนี่ยวันนี้เนี่ยสิ่งที่ประเทศไทยจะเดินหน้าเต็มที่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้มีประกาศของคสช.ออกมานะคะทั้งฉบับ
ใช่
73 74 ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นว่ามีการแท็กใหญ่ในการทำงานขนาดนี้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นในความมั่นคงกับเศรษฐกิจวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันที่จะต้องทำควบคู่กันนะคะ
ฮะ ฮะ ครับในฐานะที่เป็นผู้บริหารณรงค์ซีฟู้ดวันนี้ได้ยินจากทั้งสองท่านได้ยินทางการมั่นใจอย่างนี้และผู้ซื้อทั่วโลกกำลังจะมาประเทศไทยนับจากนี้เป็นต้นไป
ค่ะท่านค่ะ
เราจะหลุดออกจากสิ่งที่เขาไปจัดเราให้อยู่ในอันดับแย่ๆอย่างเงี้ยมั่นใจไหมฮะว่าจะใช้เวลามากน้อยนานแค่ไหน
ค่ะ ส่วนในเรื่องของขั้นตอนในระยะเวลาเนี่ยเราก็คงก็อยู่ในทางที่เขากำหนดมาใน 90 วันเนี่ยค่ะซึ่งเรารู้แล้วว่าภาครัฐในทุกภาคส่วนเองก็ได้ผลักดันในทุกเรื่องในทุกด้านนะคะคิดว่าในส่วนนี้ก็จะเป็นระยะอันสั้นที่ลูกค้าคู่ค้าของเราเนี่ยนะคะก็จะมีความเข้าใจในจุดนี้มากขึ้นนะคะ
ครับ ครับเอาละครับผมเชื่อว่าวันนี้ที่หลายท่านได้ติดตามเดินหน้าประเทศไทยวันนี้มาถึงที่มหาชัย ที่โรงงานแห่งนี้ณรงค์ซีฟู้ดก็ถือว่าเป็นต้นแบบหนึ่งที่ได้ทำให้แรงงานต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายวันนี้ถูกต้องตามกฎหมายกระบวนการต่างๆที่อยู่ในสายพานการผลิตทุกท่านได้เห็นชัดไปแล้วนะครับว่าเป็นไปตามมาตรฐานสากลไม่อย่างนั้นแล้วผู้ซื้อปลายทางอย่างเช่นวอลมาร์ทที่ก็ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งเขาซื้อจากที่นี่เขาคงไม่สั่งจากที่นี่อย่างแน่นอนนับจากนี้เป็นต้นไปคือการทำความเข้าใจและนำเสนอข้อเท็จจริง รวมถึงความตั้งใจจริงของทุกภาคส่วนคนไทยที่จะทำให้มาตรฐานของประเทศไทย ยืนอยู่ในระดับโลกอย่างต่อเนื่องและยาวนานต่อไปนะครับ วันนี้ผมทั้งหมด 4 ท่านต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่กับเดินหน้าประเทศไทยในโอกาสหน้า สวัสดีครับ